สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พรพิมล ชาแนลนะคะ จะมาถ่ายน้องเหมียวให้ดูนะคะ มีชื่อให้น้องเหมียวแล้วนะคะ เขาตั้งชื่อให้น้องเหมียว ตัวนี้ชื่อ ซ่านะคะ ใช่ไหมชื่อซ่านะ ตัวนี้อ่ะซ่ามากเลย เห็นอะไรอีกแล้ว เห็นอะไรแล้วมองหาใหญ่เลย นี่ค่ะเหมียวสองตัว ตัวนี้ชื่อซ่านี่ซ่า อีกตัวชื่อซนน่ะ ซ่ากับซนน่ะสองคนเนี้ยสองตัวเนี้ย ดูเขา เจออะไรอีกเนี่ย เจออะไรเนี่ยฮะ หนูหรือเปล่า เจอหนูอีกหรือเปล่า เมื่อเช้าก็จับหนูมาตัวหนึ่งนะคะเนี่ย แล้วก็เอาไปปล่อยแล้วดีที่ไม่ตาย เมื่อเช้าเอาหนูมาใช่ไหม อย่าไปทำเขานะ รู้เปล่า ต่างคนต่างอยู่นะ รู้ไหม เหมียว ดูทำดูทำ ดูทำ สงสัยจะเห็น อะไรอะหนูอีกหรือเปล่าเนี่ยเหมียวมานี่มา เหมียว อย่าไปจับเขานะมานี่มามา ซนมากเลยค่ะเนี่ยทุกวันเนี่ย แล้วซนใช่ไหม ซนกับซ่าตัวนี้ชื่อซนตัวนี้ชื่อซ่าเนี่ย เหมียว รักกันรักกัน รักกันนะพี่กับน้องค่ะตัวนี้คือพี่ ตัวนี้คือน้องน้องตัวใหญ่กว่าพี่แล้วเนี่ย กินเก่ง ตัวน้องกินเก่งมากเลยตัวใหญ่ ตัวใหญ่เอา อย่าตีกันนะ ได้ยินเสียงอะไร ได้ยินเสียงคุยกันก็ไม่ได้เนาะ ขี้สงสัย ได้ยินเสียงเขาคุยกัน เหมียว เหมียวทำอะไรเหมียว ซนทำอะไรอะซนซน ซนซน ซนซน ไปละ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ